เพื่อนครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเฮลิเช่นเคยเพื่อนๆครับในช่องของเฮีย หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไงตุ้งติ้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 งให้เฮียกันด้วยนะครับโอเคเพื่อนครับเรามาอยู่หน้าเกมหอยแปะไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปจริงๆว่าตอนเช้าว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับแต่พอดีว่ามีเพื่อนๆ FC หลายคนทักมาบอกเฮียเฮียเฮียไอแปะหมุนตันง่ายมากรีบๆไปจัด ไอเราก็เลยต้องรีบมาเล่นนะครับวันนี้วันเสาร์ด้วยเพื่อนครับอย่างที่เฮียบอกเสมอนะวันเสาร์วันอาทิตย์คนเล่นเยอะ เหนื่อยแน่นอนนะครับถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดแน่นอนวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับใครที่แตกก็ควรพอควรเลิก เด้อ โอเคไหมครับเรามาดูกันที่ไม้แรกซื้อ free spin ที่ bet 10 บาท500จัดไป Well, will you just go and find him out there? And sometimes you say Susie seven or in your ties. Okay. And sorrow is so no way and sorrow to say. Look now, look now. แม่เล่นกูอีกแล้วแปะไอ้สัตว์ สองโลสองโลเฮ็ดอียังสองโลอีเม คือถ้ากูร้องแบบถูกเนื้อเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้ากูอีก กินข้าวแลงแล้วมาอีพ่อไปหาเมียน้อยหรือยังอะ เอาตันหน่อยเว้ยตันหน่อยเว้ยตันหน่อยเว้ยตันไปเพื่อนตันไปเพื่อนโอเค16ผ่านแล้วบ้างครับ18ว่าไง โอเคเพื่อนโอเค20 20 20อีกครั้ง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 โอเค บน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  โอเค ลองดูดิจะตันไหมนะ ไอสัตว์ลากเต็มปอดแล้วบอกหลอดตันไอ้เพื่อน ลากจนหัวสั่นกูเห็นตัว โอเค18โอเค20โอเคว่ะ เบ็ด10 บาท เอาหน่อยเพื่อน ฟางพอเลิก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไออีกหนึ่งตัวเร็วเร็วหนึ่งตัวเร็วเร็วไอหนึ่งตัวเบิดไอดึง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 ไม่มา โอ้โหถ้าแตกในอีกก็เป็นอะไรที่สวยงามมากนะเพราะคูณเราตั้ง20นะครับ รับรองก็แตกลูลาแน่ทุกคนครับลูลาปาเจรู้จักไหม ชิงชาบหนึ่งไปโอ้ยลูกเจแตกเป็นวายลูกเจแตกเป็นวายคอนชิงชาบเอเดกาแปดหนึ่งชิงชาบเอเดกาแปดไอ้จ้าชิงชาบเดกาแปดเร็วๆ ชิงชาบไม่ลงว่ะ โอเคเราได้ทุนคืนแล้วนะ ทุนที่ตกดำเมื่อกี้ก็ได้คืนมาแล้วนะครับหวังว่าที่เหลือหลังจากนี้15หมุนนี้ต้องมีกำไรนะเว้ย เอาหน่อยเว้ย ชิงชาบเปลี่ยนเป็นชิงชาบ มึงเปลี่ยนเป็นเอทำไมวะ นะ กูถามหน่อยดิ ไอ้ลายสวยๆไม่เป็นไม่เปลี่ยนเฮีย ไม่ด่ามันดีกว่าไม่ด่าเดี๋ยวมันเงียบนะครับแปะเป็น love กู love มึงสุดๆแปะกู love ที่สุดแล้วแปะ number one in Thailand แล้วมึงอะ7หมุนว่ะนี่ถ้ามันจ่ายแค่นี้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันไม่ใช่ว่ะ เราอุตส่าห์ดันหมุนตันได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะหมุนตันได้เนี่ย ที่ต้องฟุกเท่านั้นแหละ <laughs> โอ้ my god ไอ้แปะมึงนอนมั่งตา โอโลมาโต โอโลมาโต โอโลมาโตมาเลเฮ โอโลมาโตเฮโอโลมาโตเฮ โอโลมาโตเฮไอ้เหี้ยมันเบาจังวะ อุตส่าห์หมุนตันเลยนะเว้ย ไม่ให้กูเลิกได้ไงวะให้กูแค่นี้ ขึ้นเบ็ดดูสิ อ่ะ30ไปเลย1,500แต่1,500นี้เราจะไม่หมุนตันนะครับเอาสัก14พอ ดูว่าจะรอดไหม14นะ เฮ้ยหมุนติ้วหมุนติ้วเลย <laughs> พอกูขึ้นเบ็ด อะไรวะ กูเบื่อมึงจังเลยแปะ เหนื่อยนะคะเล่นแปะเนี่ย ไหนจะต้องซื้อ free spin แล้วไหนต้องมานั่งปั่นนั่ง bet ไอ้เหี้ยไม่ให้ตกดำอีก Oh my god Oh my god Oh my god โดนแล้วกู Oh my god หมด จากราชาสู่ยาจกภายใน1 นาทีไอ้เหี้ย อะไรวะ บทจะตกก็ตกง่ายเกิน โอเคไม้นี้เราพอเลย8 ทีคูณ16ตามทุนซะงั้น ทุนละ 2,000 นะครับ ไม่น่ารอดแล้วดูทรงเนี่ย ลูกเคมาประทัด2ลงมา ชิงชาบ1อึ๊บ ปางโอ้โห อะไรวะเนี่ย ลูกเจเต็มระบบมีเคด้านบนต่อเนื่องกันไปเพื่อนครับ แล้วก็มีประทัดด้านบนอีกปางมีอะไรอีกไม่มีแล้วไม่มีแล้วเลย กบไม่ลงวะ ประทัดเบาๆดอกนี้มีเคด้านบนต่อเนื่อง ยังไงต่อคอมโบไหมไม่โบว่ะ ไม่โบว่ะ จบแน่ๆ2หมุน สุดท้าย ปางโอเคเอา ได้อีกหนึ่งไม้ เหนื่อยจังว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาหน่อยเว้ย ไปให้สุดเพื่อนๆครับ แล้วก็หยุดที่หมด อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งนะ ขอ14พอเลิก14พอเลิกเลย8ที่พี่เด็กพี่เด็กอีกขวางพี่เด็กก็มีหน่อยพี่เด็กพี่เด็กพี่เด็กโอเคขอบนหนึ่งทีพอเลิกบนพอเลิกอาย กูจะแม่เกือบไปกูพอเลยพอ10ทีคูณ14ไป ถ้าได้ทุนคืนเลิกเลยนะถ้าได้ 2,000 เลิกเอา ไอ้ยา โอ้ยตายแล้ว A1 ลงนะ A1 ก่อน K2 ก็ได้ A1 K2 ไม่มีเหี้ยอะไรอย่างหนึ่ง โอ้ โอ้ย my god มันแตกแค่ไม้เดียว20คูณ20หลังจากนั้นมันแดกกลับหมดเลยเพื่อนๆครับ โอ้ยตายแล้ว ลูกเจ สุดท้ายไอ้แปะสลีปแปะนอนอึ๊บ ไอ้แปะ เป็น7 บาทน่าจะซื้อที่350ไม้สุดท้ายโอเคมา แตกไม้นี่แหละคอยดูนะ เชื่อกูไหม ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไปกินเกลือบ้านอาแปะไปนอนเปาะแปะให้อาแปะแควกเคยยังไงเบิดแควกเคยแควกเคยเบิดแควกเคยไอ้มันติ้วเอ้ยไอ้ เอาหน่อยเว้ย ไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละ16โอเคไหล18อีกทีอีกทีอีกที โอเค โอเคมั้งครับไม้นี้8ทีคูณ18ไป แล้วก็จะจบด้วย8 8 8 8 8 8 8 8เห็นไหมมันของจองกัน เป็นไง เป็นไงล่ะ Oh my god อีกตัวหนึ่งเพื่อน อีกตัวหนึ่งนะเพื่อนนะเพื่อนแปะแปะไอ้ คุณนึกว่าไม่มา โอเคได้ต่อชีวิตอีกนิดนึงนะครับบวกอีก8หมุนโอเค เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ไม่ใช่ที่มึงแตกไหมกูแล้วมึงจะว่าวรัวๆนะเว้ยเพื่อน ยังไงต่อ10ขอเคช่อง3ได้ไหม เอ้ยยา ถ้าเคช่อง3ลงสวยเลยอ่ะ โอ้โห ไม่จ่ายแล้วว่ะเพื่อนครับ นี่ขนาดแตกในด้วยนะ ยังเงียบเลยว่ะ เปลี่ยนเป็นเค โอ้ โอ้ อะไรวะ อะไรวะเพื่อน ไปให้สุดหยุดที่หมด โอ้ย โอเค โอเค เอาเว้ย โอเค20โอเคเพื่อนมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับมันต้องหมุนตันเท่านั้นถึงจะพลิกชีวิตเรา มันต้องหมุนตันเท่านั้นว่ะ ต้องวัดว่ะเพื่อน โอเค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 เพื่อน14โอเค16 โอเคบ้างครับ ไม่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ ค่อยมาเอาคืนแล้วกันไปก่อนครับไปจุ๊บ